สวัสดีทุกท่านนะครับพบกับผม guardian อาจารย์นะฮะก็มาพบกับเกม Valiant Hearts The Great War นะครับกับ part ที่ 8 นะจ๊ะน้องหมาน้อยนอน ลูบพุงลูบหัวลูบพุง <laughs> น่ารักจุงเมยไปต่อกันเลยดีกว่าครับผม หลังจาก part ที่แล้วตอนนี้เราอยู่ที่ไหนเอ่ยนะครับ 14 พฤษภาคม 1916 บุตเดอวความฝรั่งเศส นะฮะที่นี่คือฐานทัพใต้ดินนั่นเองนะครับก็เราต้องมาเห็นเขาว่า ไปช่วยทางนู้นก่อน ไปช่วยทางนั้นเหรอโอเคจ้ะ <coughs> ช่วยใครวะ ทางนี้ล่ะ ลงไปข้างล่าง อ๋อ War Cry and My Warfare นะครับเมืองแร่แห่งการสงครามว้าว มี TNT 500 ตันอยู่ที่นี่ด้วยเย็ดเคอันตรายเนี่ย หมาเข้าไปลักกี้เยี่ยมจ้ะ ทางนั้นใช่หรือไม่ใช่เลย โอเค ฮะ เป็นไรนะ เอ้า เราน่าจะตายนะครับผมลากมา ลักกี้ โอเค เหมือนนี่สิ thank you เอามานี่ มานี่ โอเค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  เราช่วยแค่นี้พอใช่ไหม ไปทางนั้นต่อเก็บถังมาเก็บแก้วน้ำมาทำไม อุ้ยเหี้ย อุ้ยสัตว์ โอ้ย ตกใจหมดเลย ไปลากมา เชี่ยมีระเบิดก็ไม่บอก เอามา รู้สึกว่าที่นี่คือจะมีระเบิดเต็มไปหมดเลยเพราะว่าที่นี่เป็นเหมืองแร่ที่มีแต่ระเบิดนะครับเราต้องระวังหน่อย เคี่ยวไงดีวะ โดนด้วยวะ thank you มากเลย เข้าไป <coughs> มีระเบิดแล้วก็พวกขีปนาวุธนะครับฝังแฝงอยู่เต็มไปหมดเลย ไปกดระเบิดที นั่งอยู่ตรงนี้เหรอ ชิบหายละ มันจะโอเคไหม ตายละกู กูจะตายละ ข้างบนอ้าวชิบหาย โอ้ my god thank you เลย เข้าไป อย่าเพิ่งไปขู่ไฟสิลูก อ่ะฮะเยี่ยม ใจเย็นๆไฟไม่กัดหรอกอ้าวโอเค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  จะไปขู่ไฟทำไมล่ะลูกเอ้ย โอเคขึ้นได้แล้ว ลักกี้เข้าไปสิโผล่ตรงไหนอะ อุ้ยตายอ่ะ อ้าว เดี๋ยวเข้าไปก่อนเข้าไปก่อน มาตรงนี้ก่อน SOS โอเค โอ้โหอันตรายสัตว์อะ ชิบหาย อันตรายเกินไปเปล่าวะอ๋อต้องไปล่อตรงนู้นนะครับ โอเคเข้าใจละ ลักกี้เข้ามานี่ ถูกต้องแล้วครับผม <coughs> อ่ะฮะ หมุนจ้า แล้วไงวะ มีความรู้สึกว่า ไม่รู้นะว่าใช่หรือเปล่า เดาเอา <laughs> แล้วก็ควันไฟทำให้ระเบิด เหรอ ไม่ใช่มั้ง ลักกี้คุณทำอะไรได้หรือไม่ นี่ไงระเบิด โอเค บึ้ม โอเคจ้า เข้าไปเข้าไป โอเคเยี่ยมครับผม ลักกี้ไปดันสวิตช์ โอเค มาแล้ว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 หมุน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 เยี่ยม เรียบร้อยนะ โอเคไปลักกี้เข้าเดี๋ยวก่อนไม่ใช่ไม่จิต ไปแล้วไปเอามาหน่อย มันคืออะไรนะ ไปเอามา ขุดดิ ได้ของมาแล้วมานี่ไม่ต้องกระโดดมานี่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  เขาเป็นห่วง โอเคไปได้แล้ว กดสวิตช์ระเบิดตามที่ขออ้าวไม่ใช่ไม่ใช่ อ๋อต้องไปตรงนู้นนะครับ <coughs> เอาสวิตช์ระเบิดไปปลดไปกดระเบิดเมืองนะฮะ แล้วต้องมันอยู่ตรงไหนวะลืมไปแล้วด้วยตรงไหนวะตรงไหนวะไม่ใช่ข้างบนข้างล่างข้างล่างข้างล่าง เข้าไป เค นั่นก็นอนตายเป็นศพโอ้โหที่นี่อันตรายมากนะฮะ รีบไปรีบไป โอเค ลักกี้มานี่ บึ้มแล้วนะ อึ๊บ ดีมาก คือตอนนี้เราช่วยทหารฝรั่งเศสที่ติดอยู่ในเมืองนะครับ ก็มากมาย คุยเลยคุยเลย คุยสิ คุยเลยคุยเอามานี่ <coughs> ขอบคุณมากจ้า ดีมากอุ้ยตายห่า ไหนมีอะไรมั่ง เข้าไป โอเค อุ้ยตายห่าอะไรวะ อ่ะ ว้าว ฮะอะไรอ่ะ นกกระจิบ เฮ้ยเป็นไรนายเอากำตาย เวน ไม่เป็นไรนะ แล้วนกกระจิบนี่มันคืออะไรวะ
Merci.
ไม่ใช่รูปพุงหมากูอยากรู้นกกระจิบมันคืออะไร เรียกนกกระจิบแล้วก็ขาดใจตายเอาซะงั้นกำกูงงอ้าวเวน นั่นมันทหารเยอรมันไม่ใช่เหรอ เฮ้ยใจเย็นๆเอาไปช่วยก่อนแล้วกันเอายังไง โอเคเอาชิบหายละกู โอเค เอาชิบหาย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  ใจเย็นๆ ต้องให้หมางับไปใช่ไหม ดึงกัดมากัดลักกี้ เป็นไรไหม ขอบคุณมากว้าวเราช่วยทหารเยอรมันไปคนหนึ่งด้วยเนี่ยโอ้โห โอเคไปไม่ได้ต้องไปทางนู้นล่ะ ไปทางนู้นก็ทางนู้นนะครับผม ระเบิดเลยจ้าบึ้ม รุนแรงมากครับผม ตามฉันมา ลักกี้มีอะไรมานี่ ฮึบ โอเคเราไปยังไงอ๋อให้เราไปมันจะหมุนไปให้อ๋อตอนแรกนึกว่าให้เราหมุน โอเคมายัง มา แม่มีกล้องด้วยนะครับ เยี่ยมมาก เยี่ยมมากเพื่อนรัก ตามมาเร็วที่นี่มันอันตรายมาก ผักหินลักกี้ไม่ใช่เหรอ โอเคครับผม ว้าวที่นี่ที่ไหนเนี่ย ขึ้นไปข้างบนฝรั่งเศส
Merci, mon ami.
แล้วเจอกัน
Adieu.
บ๊ายบาย เฮ้ยชิบหายแล้ว เวรกรรม เฮ้ยอย่าพึ่ง เฮ้ยใจเย็นขอช่วยฉันไว้นะ รีบไปเร็วรีบไปเร็ว โอเค มิตรภาพย่อมเกิดขึ้นในสงครามนะครับผมอ๋อ ไปเอานั่นมา โอเคได้เอาตีแม่ง <laughs> ตีแม่งเลย ว้าวฝนตกหนักซะด้วย ไปเอานั่นคือที่ไหนที่เดิมเหรอ โอเค ทางนี้ใช่หรือไม่ เฮ้ยว้าว ข้างบนทหารเยอรมันนะฮะ ควรจะขึ้นหรือควรจะลงดีวะ โอเคข้างบนมีสวิตช์งั้นเหรอ มาเอาขวดไวน์แล้วก็ เข้าไป ความจริงหมามันเข้าเองได้นะ <laughs> รีบไป ไปสับสวิตช์สิได้เปล่า อ้าวไม่ได้เวรกรรมกู แน่นอนเชื่อฮึบฮึบ งอ ไปต่อแล้ว ลักกี้มานี่ แล้วจะทำยังไงจะขึ้นไปเอาข้างบนได้เราต้องการรถราง โอ้ชิบหายละลักกี้ นายแล้วล่ะ เดินมา ไม่ใช่ให้ไม่เห่าเขาไปเอาของมา หยิบนั้นมาหยิบมาหยิบมา มานี่มานี่ ตามมานี่ตามมานี่ ช่างฉลาดซะจริง ไม่มีหมานี่แย่เลยนะครับผม <coughs> เข้ามา เยี่ยมมากฉลาดมากจ้ะ มีคนบอกว่าหมามันชื่อว่า What หรือ Rod หรืออะไรอะไรสักอย่างหนึ่งไม่รู้นะฮะแต่คือหมามันมีชื่อนะครับแต่เราไม่สนใจเราจะตั้งชื่อนะครับ มึงไม่ได้บอกชื่อหมาแต่แรกนี่หวะ <laughs> โอเคไป ลักกี้ Come on Come on มันหายไปไหนวะ <coughs> เดี๋ยวมันก็ตามมาประเด็นคือขี้เกียจย้อน ไขมา เยี่ยมครับผม เราเห็นนะ ยังมีของสิ่งหนึ่งนะครับที่เราพลาดเก็บไปนะครับอันที่2นั่นเองนะฮะ ก็เดี๋ยวค่อยไปย้อนเก็บเอาก็ได้นะครับสำหรับใครที่เห็นว่าผมพลาดตรงไหนก็ชี้ด้วยนะครับผมเดี๋ยวค่อยกลับมาเก็บ เห็นไหมอีลักกี้หายไปเลย ฉันเห็นระเบิดนะจัน ระเบิดนั้นมันคืออะไรนะทำไมมาติดตอนไหนเนี่ย เวรกรรมแท้ เข็นรถคนเดียวมันเหนื่อยนะ มาแล้ว โอ้โหระเบิดตึมเลย ไปเก็บแป๊บเดียวมึงเก็บมาลืมเลย ได้เรียบร้อยแล้ว รับทราบ ระเบิดมาแล้ว อะไรอย่างนี้โอ้ my god นี่มันสงครามในเมืองแรกชัดๆเลยนะครับ ชิบหายละ เฮ้ยนั่นมัน เตรียมตัวตาย โอ้ชิต เพิ่งช่วยชีวิตเข้ามาหยกๆนะครับแต่ก็ จัดการเขาซะงั้นเพราะว่าเป็นสองฝ่ายนั่นเอง ดูเหมือนว่าเจ้าหน้าที่ของฝรั่งเศสนั้นจะมีความภาคภูมิใจมากในการสร้าง
French officers were proud of the heavy losses inflicted on the enemy.
ความสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่ให้กับศัตรูในครั้งนี้
Emile, full of anger,
emile เต็มไปด้วยความโกรธแค้นเขาไม่สามารถ
refused to be decorated for what he considered to be a cowardly act.
ยอมรับได้เลยว่าการกระทำของพวกเขานั้น มันดูขี้ขลาดซะเหลือ เกิน
Emile and Freddie were, however,
emile และเฟรดดี้มี ความสุขมากที่สามารถช่วย ชีวิตพ่อของแอน
happy to have saved Anna's father
นาให้พ้นเงื้อมือจากเจ้าแบ รอนวอนดอฟได้สำเร็จ
from Baron von Dorf's clutches.
การวิจัยทางวิทยาศาสตร์ของเขาจะไม่ถูกนำไป
His scientific research
ใช้ทำลายชีวิต
would no longer be used to make weapons of war.
ในสงครามอีกต่อไป
Good news being few and far between, they wanted to savor this moment.
แม้จะมี ข่าวดีแต่ก็ยังมีอีกสิ่งหนึ่ง ที่พวกเขาจะต้องลิ้มรสมันเพิ่มเติม เพราะว่าแอนนา นั้นเธอมีข่าวที่สุดแสนจะ
But Anna had frightening news.
ร้ายแรงมาบอก karl ถูกฆ่าตายในขณะที่พยายามจะหลบหนีออกจากค่ายกักกันนักโทษทาง
Karl had been killed while trying to escape the POW camp.
สงคราม เมื่อ ได้ยินข่าวการตายของ karl emile เองก็ป่วยหนัก
Upon hearing of his death, Emile
มากเต็มไปด้วยความโศกเศร้า
became sickened with grief.
เรื่องครั้งนี้มันโหดร้ายกับเขามากเกินไป 5 วันก่อนหน้านี้ที่ค่ายกักกันนักโทษทางสงคราม ชิบหายแล้วมาแล้วมาแล้วมาแล้ว รู้สึกว่า เอ๊ะไม่ใช่เฟรดดี้ emile จะได้รับข่าวร้ายนะครับจากครั้งก่อนก็คือ karl ตายแล้วนะครับ แต่ว่าตอนนี้เราย้อนกลับไปเมื่อ5วันก่อนหน้านี้นะครับว่าเหตุการณ์ของ karl เป็นยังไง โอเคโอเค ที่นี่มีอะไรให้กูเล่นบ้างเนี่ย ชิบหายแล้วมันเข้ามาแล้ว ทหารฝรั่งเศส <coughs> อย่าลงมานะเว้ย โอเค เอาไปต่อยได้ไหมเนี่ย ไปแล้วเว้ย ชิบหายหายวิ่ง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  อันตรายมากตอนนี้ โอ้เชี่ย โอ้ โอเคอันตรายสุดๆเลยตอนนี้ เยี่ยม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 อะไรล่ะ โอ้ <laughs> มันหันไฟมานะ เขาไม่รู้ โอเค ไปงี้ก่อนไปงี้ก่อน ขึ้นมาอุ้ยที่หมาย <laughs> มึงต้องมาตอนกูออกมาตลอดเลยนะ ไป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  เอาวิ่ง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 มาก่อนวิ่งมาก่อน กลับไปสิจ๊ะกลับไปที่ที่ของท่านเถิด รู้สึกว่าตอนนี้แคมป์วุ่นวายมากเลยนะแคมป์ฝรั่งเศสเพราะว่ามีนักโทษหลบหนีออกมาได้2คนนะครับมันเลยดูวุ่นวายสุดๆเลย ด่วนเลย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  ด่วนด่วนด่วน ด่วนไปแล้ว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  เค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  ตอนนี้เราจะได้รู้สาเหตุว่า ยังไงยังไง โอ้ยเชี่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 ย โอ้ยเชี่ยมาเต็มมาเต็ม โอ้ my god ตกใจสัตว์เลย มีบันไดต้นไม้ด้วยเว้ยเฮ้ย นี่อะไรอ่ะ ต้นไม้ แอปเปิลตกลงมา เฮ้ยแอปเปิลตกว่ะนาย กินกันไหมล่ะ เชิญพวกแกกินไปเลยนะฉันไปก่อนนะ บายนะจัน กินไปเลยกินไปเลย ฉันไปละ <coughs> เชียร์ยังเปิดไม่หมดเลยโอ้ยเชียร์ผิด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  ด่วนจ้าด่วนจ้า โอเค วู้ ยังไงวะยังไงวะ วิ่งก่อนเดี๋ยวมันขึ้นมาเดี๋ยวมันเอามา นั่นไงโอ้โห นี่มันโอเคที่ตัดลวด ประตูบ้านนี่ก็ช่างทำให้เราจริงๆเลย เยี่ยมมากครับ โอเคโอเคตอนนี้ทหารมันเข้าไปข้างในแล้ว ในเวลาไปตัดลวดนะครับแล้วก็รีบวิ่ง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  ไม่ใช่ให้ต่อยสัตว์ แงบแงบ แงบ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  เรียบร้อยนะ ไปต่อเลยไปต่อเลย โอ้โห ชิบหายละ โอ้ยเชี่ย โอ้ยเชี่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 ย มีความรู้สึกว่าต้องเก็บขวดไวน์นะครับแต่ก็ไม่รู้เก็บไปทำไมเหมือนกัน รู้แล้วว่าเก็บไปทำไม มีแสงไฟอยู่ โอเคเข้าใจแล้ว ต้องรอจังหวะมันย้อนกลับอีก แล้วมันจะวิ่งกลับไป โอเคเยี่ยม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  ตอนนี้เสียงโวยวายลั่นมากเลยครับเพราะว่ามีนักโทษ2คนหนีมาจากแคมป์ได้นี่ถือว่าเป็นอันตรายอย่างยิ่งเลยนะฮะ เป๊ะมาก วิ่งด่วนเลยจ้า ได้ที่หลบภัย ยังไง พ้นเว้ยพ้นเว้ย เห็นของตกแต่เก็บไม่ได้ เพราะว่า เชี่ยอันตรายสัตว์ โอเค โอ้ my god รีบไปรีบไปรีบไปไปด่วนเลยด่วนเลย โอเค ไปไปไป go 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 โอ้โหแกะ ไปแล้วกระป๋องกระแป้งกระป๋องกระแป้ง กระป๋องกระแป้งกระป๋องกระแป้ง ข้าวกับฝูงแกะของเขานะครับตอนนี้จะหนีไปได้หรือไม่ ทำไมมันเริ่มหยุดทีละตัวของสองตัววะ ใจเย็นๆท่าน ฉันต้องการตัวนายอยู่นะ เฮ้ย เอ้ยใจเย็นใจเย็นขอไปด้วย เดี๋ยวเลี้ยงหนม ถ้าฉันพ้นเนี่ยฉันเลี้ยงหนมนะแค่นั้นนะ แต่ทำไมมีข่าวเราตายวะ ทั้งที่เรารอดนะ ชิบหายละ มาลืมเลย อะไรวะโอ้โหไฟจ้า ไฟ ไม่โดนวะ ไฟจะโอ้โหลืมเลย ครับ ทราบครับว่าลืมขนาดนี้ โอ้โหอย่างลืม ยิ่งออกยิ่งลิ่งลืมวะ โอ้ my god ขาดอันนึงเหมือนกันนะครับ ผมพลาดตรงไหนก็บอกแล้วกันนะฮะเพราะว่าจะได้กลับไปย้อนทีหลังนะครับขอไปอย่างรัวๆเท่าที่จะเห็นทราบแล้วกัน พ้นหรือยังวะ เหมือนจะพ้นนะ แต่ว่าโอ้โหลืมเลยโอ้โหมาอย่างนี้ ใจเย็นครับผม โอ้ยวิ่งเร็วด้วยวิ่งเร็วด้วย เข้าไป เอาไปไร เชียร์แล้วดึงอ๋อ ฮะเป็นไรอะเอาตายแล้วอะ บิลเฟรส ยังไงดียังไงดี ฮะ ขอแล้วกันนะ เดี๋ยวก่อน karl เอาตัวรอดมาได้อย่างหวุดหวิด เขาสับเปลี่ยนป้ายชื่อ ทำให้ตอนนี้ กลายเป็นว่าตัวเขาเองนั้น ตายไปแล้ว 15 พฤศจิกายน 1916
September 15th, 1916, the bloody Battle of the Somme
สงครามนองเลือดที่ซอมยังโหมกระหน่ำ ไม่หยุดหย่อน
still raged on.
มีทหารอังกฤษกว่า
206,000 British soldiers
26,000 คนที่ต้องสังเวยชีวิตไปใน การรบครั้ง
would lose their lives there.
นี้ เฟรดดี้ได้รับหน้าที่ใหม่
Freddie was commissioned to drive the newest weapon of war,
คือการไปขับเคลื่อน อาวุธชนิดใหม่ล่าสุดที่ใช้ในการทำ สงคราม
a major progress in a conflict
จุดสำคัญของการขัดแย้งมันช่างเป็นสิ่งที่
that was literally stuck in the mud.
จมปลักอยู่ในโคลนตมซะเหลือเกิน
But Baron von Dorf was also counting on his power
แต่เจ้าแบรอนวอนดอฟ นั้นยังคงนับวันต่อสู้ อย่างสบายใจเฉิบและส่องสว่าง
to shine in front of his superiors.
ความเป็นผู้นำของเขาให้เห็น 15 พฤศจิกายน 1916 เฟลอฝรั่งเศส น้อยเนี่ยตอนนี้เราก็รู้อย่างหนึ่งนะครับว่า karl นะครับยังไม่ตายนะครับรอดมาได้เพราะว่าการเอาตัวรอดของเขานะฮะและตอนนี้เรามาอยู่กับทัพของเฟรดดี้นะฮะซึ่งจะเกิดอะไรขึ้นต่อไปแล้วจะได้ fight กับเจ้าไบรอนมอนดอฟหรือไม่นะครับเจอกันใหม่ part หน้าอีกแล้วนะครับตัดจบแบบละครไทยอีกแล้วนะครับ bye bye <laughs>